สวัสดีครับ ผมเกียรติศักดิ์สุทธิศักดิ์ไพบูลย์ผู้อำนวยการกองบัญชีฝ่ายบัญชีพลังงานไฟฟ้าการไฟฟ้าเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา ทางกลุ่มนะครับกองบัญชีมีความภาคภูมิใจที่ทางกลุ่ม Yes We Can นะครับได้รับรางวัลเหรียญทองในครั้งนี้ ซึ่งเราได้นำนวัตกรรมมาปรับใช้ในการพัฒนางานพัฒนาคนนะครับ ซึ่งสามารถขยายผลให้กับส่วนเกี่ยวข้องได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้ ทางส่วนเกี่ยวข้องได้อธิบายรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธนวดีคำประกิต ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกประมวลบัญชี กองบัญชีฝ่ายบัญชีและพลังงานไฟฟ้าสำหรับผลงานนวัตกรรมในปีนี้ที่เรานำส่งนะคะ จะเป็นชื่อสิ่งประดิษฐ์ รายงานสรุปรายได้ค่าไฟฟ้าในรูปแบบ dynamic ค่ะ ซึ่งทางทีมได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับเขตนะคะสำหรับรายละเอียดของผลงานชิ้นนี้ จะเป็นการพลิกโฉมรายงานสรุปรายได้ค่าไฟฟ้าที่เดิมสร้างด้วยโปรแกรม Excel นะคะ แต่เราเปลี่ยนให้เป็นแบบ dynamic ค่ะ พร้อมทั้งแสดงผลในรูปแบบ dashboard ด้วยนะคะ ซึ่งปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ใช้งานง่าย และสามารถนำเสนอให้กับผู้บริหารได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้ปรับปรุงเป็นแบบ dynamic แล้วนะคะ ผลตอบรับดีมากๆค่ะ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือการไฟฟ้าหน้างานทั้ง 47 แห่งนำแบบฟอร์มนี้ไปใช้ ได้ผลดีเยี่ยมค่ะ ประหยัดเวลาแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ ค่ะสำหรับการที่จะพิจารณาว่าเราจะเลือกนวัตกรรมชิ้นไหนมาจัดทำในปีนี้นะคะ จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายรายงานนะคะ ที่ควรจะได้ต้องรับการปรับปรุงและพัฒนาค่ะ เราก็ใช้หลักของ Design Thinking มาช่วยในการตัดสินใจในครั้งนี้ด้วย ซึ่ง pain point ของงานนี้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ควรที่ต้องได้รับการพัฒนาเป็นลำดับแรกนะคะ เนื่องจากว่ารายงานนี้จะต้องนำเสนอให้กับผู้บริหารเป็นประจำทุกเดือน และก็ปีส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน อีกทั้งการทำงานยังเป็น manual อยู่นะคะ ซึ่ง สามารถที่จะเกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ และอีกทั้งการใช้บุคลากรในการทำงานชิ้นนี้ ก็จะมีนักบัญชีที่เขต และนักบัญชีที่การไฟฟ้าหน้างานทั้ง 47 แห่ง เรียกได้ว่าการทำงานค่อนข้างที่จะซ้ำซ้อนนะคะ รวมแล้วใช้บุคลากรในการทำงานชิ้นนี้มากถึง 50 คน และใช้เวลาในการทำงานมากถึง 50 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ แต่หลังจากที่เราเปลี่ยนนะคะเป็นแบบ Dynamic Report ใช้บุคลากรจากเดิม 50 คนเหลือเพียงแค่ 1 คนเท่านั้นค่ะ และใช้เวลาจากเดิม 50 ชั่วโมงเหลือเพียงแค่ 15 นาทีค่ะ ค่ะ อย่างที่ได้เรียนไปนะคะว่าทางกลุ่มเนี่ยได้มีการพัฒนารูปแบบรายงานทาง Excel ให้เป็นในรูปแบบของ Dynamic นะคะ เพราะฉะนั้นทักษะและ skill ที่จำเป็นที่ต้องมีในการทำงานชิ้นนี้ ก็คือความรู้ความสามารถในการใช้ฟังก์ชันต่างๆ ทางด้านทาง Excel แล้วก็ความรู้ทางด้าน dashboard นะคะ ซึ่งเราเขียนด้วยโปรแกรม Google Data Studio นะคะ ส่วนตัวแล้วก็มีความรู้ทั้งสองด้านนี้พอสมควรค่ะ แต่ก็อาจจะติดขัดบ้างในช่วงแรกๆนะคะ ก็เลยมีการลงเรียนออนไลน์เพิ่มเติม ปรึกษาอาจารย์ผู้สอน แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมจากด้าน YouTube ต่างๆ ค่ะ
ก็ตอบง่ายๆนะคะ เราใช้รูปแบบของ PDCA นะคะ ก็คือ Plan Do Check แล้วก็ Action ค่ะ ก่อนที่ทางกลุ่มนะคะ จะนำนวัตกรรมชิ้นนี้มาใช้นะคะ เราได้เล็งเห็นถึงปัญหานะคะที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน โดยข้อมูลของกองบัญชีนะคะมีปริมาณมาก แล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลมีเวลาค่อนข้างที่จำกัด โดยข้อมูลที่เรามาใช้นะคะ เรามาใช้เพื่อในการวิเคราะห์งบการเงินค่ะ ดังนั้นทางทีมก็เลยนำเอาปัญหานั้นนะคะมาดำเนินการแก้ไข โดยการตั้งเป้าหมาย การวางแผน การวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็กำหนดการแนวทางในการแก้ไขปัญหา ต่อมาก็ลงมือทำค่ะ โดยการออกแบบนวัตกรรม มีการกำหนดแบบฟอร์ม รูปแบบต่างๆ แล้วก็หาเครื่องมือสนับสนุนในการใช้เพื่อสะดวกง่ายต่อการใช้งานของ user ค่ะ และก่อนที่เราจะนำนวัตกรรมออกใช้งานนะคะ เราก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลถึงความถูกต้องความสมบูรณ์ จนกระทั่งนำนวัตกรรมเนี้ยทดลองใช้งานกับ user นะคะ แล้วก็เมื่อทดลองแล้วก็ หาข้อ feedback ข้อคอมเมนต์ต่างๆนะคะนำมาพัฒนาปรับปรุงให้นวัตกรรมเราดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าการทำงานก็ย่อมมีปัญหาและอุปสรรคกันบ้างนะคะ ซึ่งปัญหาและอุปสรรคของการทำนวัตกรรมชิ้นนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของการออกแบบแบบฟอร์มค่ะ อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าจะต้องใช้ฟังก์ชันในการเขียนมากถึง 10 ฟังก์ชัน และจะต้องมีความรู้ทางด้าน Excel ในระดับ Advanced นะคะ วิธีการแก้ปัญหาของทางทีมนั้น ก็ได้ลงเรียนออนไลน์เพิ่มเติมในหลักสูตร Excel Advanced ค่ะ แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมจาก YouTube ต่างๆ ด้วยค่ะ
สำหรับในส่วนที่กลุ่มคิดว่าการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ก็คือความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของทางกลุ่ม ผมคิดว่าในส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ในกระบวนการต่างๆมีการทำมีการทดสอบนะครับมีการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนะครับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับร่วมๆ6 เดือนนะครับในการทำครั้งนี้นะครับคือหลักๆเลยก็คือถือว่าทางกลุ่มเนี่ยมีความมุ่งมั่นและความทุ่มเทอย่างมากนะครับอยากให้ที่อื่นนะครับหรือว่าส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะได้เอาไปจับปรับใช้ให้ ในงานที่ปฏิบัติให้เต็มที่นะครับจะได้ประโยชน์อย่างมากครับ
ก็ปัจจุบันนี้นะคะ นวัตกรรมนี้ค่ะ เราได้ขยายผลให้การไฟฟ้าทั้ง 47 แห่งออกใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ หากเขตอื่นมีความประสงค์ที่จะใช้นวัตกรรมในครั้งนี้ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ เพียงแต่เปลี่ยน master ของรหัสการไฟฟ้านั้นๆ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ สำหรับรายงาน Excel แบบ Dynamic นี้นะคะ สามารถที่จะใช้งานกับรายงานที่สร้างด้วยโปรแกรม Excel ได้ทุกรูปแบบค่ะ
สำหรับข้อคิดหรือข้อเสนอแนะที่ทางกลุ่มอยากให้พิจารณานะครับนอกจากความมุ่งมั่นความทุ่มเทแล้วนะครับ การทำงานเป็นทีมนี้คือเป็นเรื่องหลักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขอให้ทุกคนนะครับคิดว่าสิ่งที่เป็นปัญหานั้นคือเราสามารถเอานวัตกรรมมาปรับใช้ในการทำงานได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทีมงานเป็นหลักนะครับ ขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจนะครับ ทุกคนจะได้รับโอกาสนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเอานวัตกรรมที่ทางกองบัญชีเนี่ยทำขึ้นมานะครับเอาไปปรับใช้ในงานของตัวเองนะครับ ได้ประโยชน์อย่างมากครับ ขอบคุณครับ